สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่อิสราเอล งานนี้นะครับ ตัวแทนประเทศไทยอย่างแอนชิลีก็ถึงแม้ว่าจะไม่เข้ารอบนะครับ แต่แอนชิลีก็ชนะใจคนไทยนะครับ ส่งผลไปถึงแฟนนางงามอย่างผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ ที่แบบเข้าใจในหัวอกของแอนชิลีนะครับผมแล้วก็ให้กำลังใจแอนชิลีผ่านสตอรี่ผ่านสตอรี่ Facebook นะครับ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์เนี่ยแสดงความรู้สึกกับแอนชิลียังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ใช่
ก็สู้ต่อเนาะ
สู้ต่อมัน impact มาก
ก็ก็ธรรมดาแหละเสียใจเพราะว่า
อืมมันก็การ
เตรียมตัวเยอะ แล้วก็แบบไม่ได้เตรียมตัวเยอะตีนะแล้วมัน
you เก่งสุดๆแล้วนี่คือแบบครั้งแรกของการประกวดนางงามแล้วก็ทุกอย่างแบบมันต้องมีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้เนาะ
Yeah.
สุดยอด สุดยอดแอนชิลี สุดยอด